น้องคะน้องคะขอสั่งอาหารหน่อยค่ะ ขอสั่งอาหารหน่อย วันนี้มากินอาหารไทยนะคะ ขอสั่งอาหารหน่อยค่ะขอสั่งอาหารหน่อยค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะต้องการสั่งอะไรคะ วันนี้อยากกินอะไรคะพี่ วันนี้เรามีผัดไทยนะคะแถมสปริงโรลด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้แกงเขียวหวานก็ ถ้าคุณสั่งแกงเขียวหวาน2ชุดนะคะคุณได้ข้าวเหนียวมะม่วงกลับบ้านฟรีนะคะ คุณพี่อยากสั่งอะไรคะ จริงอ่ะแกงเขียวหวานอู้แกงเขียวหวานไก่หรือเปล่าคะ อร่อยไหมอร่อยค่ะ ว้าวโอเค งั้นเดี๋ยวขอแกงเขียวหวาน1ที่นะคะแล้วก็ผัดไทยที่นะคะมากับสปริงโรลใช่ไหมคะโอเค แค่นี้ละค่ะแล้วก็ขอ เบียร์สิงห์1ที่นะคะขอบคุณมากค่ะ พอดูนะคะ ก็ประมาณนี้นะเวลาทำงานเสิร์ฟที่เนี่ย ก็คิดว่าไม่ได้แตกต่างมาก กับการเสิร์ฟประสบการณ์ที่เมืองไทยเพราะว่าป้านุชตอนอยู่เมืองไทยก่อนไปทำงานเครื่องสำอางก็เป็นเด็กเสิร์ฟแถวดินแดงนะคะคุณรู้จักไหมดินแดงอ่ะ สน.ดินแดงแฟลตดินแดงสิแฟลต ก็ประมาณว่าเราก็มีประสบการณ์แต่ พอมาเสิร์ฟที่นี่มันไม่ใช่อย่างที่คิดนะคุณมันไม่ใช่อย่างที่คิดแล้วมาเสิร์ฟช่วง หลังโควิดอ่ะมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากเหนื่อยมากคืออะไรไม่รู้นะก็คือนี่มาเล่าในส่วนของปนุษนะคะก็คือมาต่อกันว่าขนาดวัย50ช่วงนั้นปนุษเป็นเด็กเสิร์ฟเพราะว่า ในครัวเนี่ยเขามีพ่อครัวแม่ครัวแล้วไงคะเราก็เลยโอเคงั้นก็เป็นเด็กเสิร์ฟละกันอย่างที่บอกนะคะก็คือแบบอยากหาอะไรเพิ่มเติมหาเงินเพิ่มงานสนุกสนุกอะไรประมาณนี้แล้วอย่างงานที่เราคุ้นเคย แต่ไอ้คำว่าคุ้นเคยของปนุษเนี่ย แดดเดี๋ยวขอปิดแดดก่อนนะคะก็เนี่ยค่ะ แดดบทจะมาก็มา ช่วงนี้นะคะที่นี่ก็อากาศเริ่มเปลี่ยน เข้าเดือนตุลาคมใบไม้ร่วงนะคะเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวฝนเดี๋ยวมืดนะคะก็วันนี้เหมือนเดิมค่ะป้านุชก็เลยมานั่งเมาส์ต่อตอน เป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่นะคะประสบการณ์การทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่ต่างประเทศไม่เหมือนกับประเทศไทยนะคะ มันดีไหมมันก็ดีอีกอย่างนึงมันก็สนุกมันเป็นประสบการณ์ชีวิตนะคุณคนเราเนี่ยไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะถ้าเกิดคุณมีไฟ นะคะไปลองเลยแล้วอย่างการหาเงินเข้ากระเป๋าเราเพิ่มเนี่ย เป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่เป็นสิ่งที่ไม่ได้น่าอายใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วเด็กเสิร์ฟที่นี่จะต้องมีการสอบนะคุณ ไม่ใช่อยู่ๆคุณเข้าไปของานพี่ขอเป็นเด็กเสิร์ฟหน่อยมันไม่ได้นะคะ ฉะนั้นนะส่วนใหญ่คนไทยนะคนไทยเขาก็รับคนไทยด้วยกัน แต่ถ้าคุณไปสมัครงานที่เป็นร้านฝรั่งเนี่ยคุณจะต้องมี Smart Service นะคะก็จะมีการสอบไม่รู้ปนุษพูดให้ฟังหรือเปล่าเล่าให้ฟังหรือเปล่าคราวก่อนคงไม่น่าจะเล่านะ ก็คือคุณต้องสมัครออนไลน์ อันนี้เป็นกฎหมายที่นี่นะคะที่นี่เขาจะจ้างใครเป็นเด็กเสิร์ฟนี่ต้องเป็นเรื่องเป็นราวแล้วถูกต้องตามกฎหมาย นะคะมีใครเคยไปเสิร์ฟที่ต่างประเทศบ้างเอ่ยไหนมาเล่าให้ฟังกันหน่อยสิป้านุชอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ที่ป้านุชพูดไปเนี่ยประเทศที่คุณไปอยู่หรือประเทศที่คุณมาเนี่ยอย่างแคนาดาเนี่ยคุณได้ไปสอบหรือเปล่า เพราะว่าป้านุชเข้าไปสอบนะคะเข้าไปสอบแต่ก็ตกค่ะ <laughs> เรื่องของเรื่อง ป้านุชกับตัวเลขนี่ไม่ได้เลยนะไม่รู้เป็นอะไร ป้านุชสอบตกในเรื่องของการปรับของค่าแอลกอฮอล์ของลูกค้า คืออะไรนี่มาเล่าในเรื่องประสบการณ์การเป็นเด็กเสิร์ฟนะการตอนสมัครเสิร์ฟ เพื่อจะได้ใบ เพราะว่าป้านุชคิดว่าหนึ่ง ถ้าเราจะเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยทำไมเราจะต้องเสิร์ฟแค่ร้านอาหารไทยในตอนนั้นนะช่วงนั้นรู้สึกช่วงหลังจากโควิด เพราะลูกค้าป้านุชเนี่ยหลายๆคนเนี่ยซึ่งหายไปซึ่งลูกค้าบางคนที่เข้ามานวดไทยเนี่ยเขาไม่อยากมาบ้านเราไม่อยากมาสถานที่ที่เรียกว่าอพาร์ตเมนต์หรือแบบไม่ใช่เป็น business อะไรประมาณนี้เราก็ไม่ว่ากันเราก็ไม่โกรธกัน เราก็บอกเอาที่เธอสะดวกถูกไหมฮะแต่เผอิญเราเนี่ยยังมีค่าใช้จ่ายถูกไหมเรายังมีค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าเช่าบ้านการใช้ชีวิตตัวเองคนเดียวแล้วเงินเก็บตอนเราปลดเกษียณเราก็คิดเรื่องของเงินถูกไหมคะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะทำงานเพิ่มนอกเหนือจากการนวดเนี่ย ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ มันก็ไม่ใช่ว่าจะยากอะไร แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดนะคุณ นี่คือเรื่องแต่เผอิญว่าป้านุชเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวอะไรถ้าไม่ได้ลอง เราก็จะไม่รู้นี่อีกเรื่องหนึ่งก็เลยว่าโอเคถ้าฉันจะเสิร์ฟ ฉันเสิร์ฟร้านอาหารฝรั่งด้วยจะดีไหม ใช่ไหมคะก็มีเพื่อนคนไทยคนที่เขาทำงานในครัวนะคะเขาก็เลยให้หนังสือมาอ่านนะคะแล้วก็ให้เว็บไซต์เรามาสอบคุณต้องสอบในเว็บไซต์นะคะก็จะมีคำถามแล้วช่วงที่ป้านุชสอบเนี่ยคือต้องรายงานกับทางรัฐทางหลวงนะคะก่อนที่เขาจะให้เราให้ใบอนุญาตทำงานในร้านอาหารมันทุกอย่างนี้จะเป็นใบเอกสาร certificate หมดเลยนะคุณใช่ไหมคะเราจะต้องจองเวลาจองวัน แล้ว คอมพิวเตอร์ที่เราจะสอบเนี่ยจะต้องมีแคมราก็คือมีกล้อง เพื่อเขาจะได้เห็นเราว่าเราไม่ได้ลอกข้อสอบ เอางี้สิคุณ ป้านุชก็ไม่รู้นะว่ามันลอกได้ลอกไม่ได้ เราก็ไม่อยากจะเสี่ยงถูกไหมคะเพราะบอกต้องให้มีกล้อง เพราะจะมีเจ้าหน้าที่หรืออะไรเนี่ยเขาจะจับตาเอาไว้อยู่ประมาณนี้ ก็ป้านุชสอบ สุดท้ายป้านุชสอบตก2รอบอ่ะพูดตรงๆพูดแบบไม่อายนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกป้านุชไม่ได้เก่งเรื่องเลขไอ้อย่างอื่นอ่ะผ่านหมด แต่เรามาตกเรื่องว่า ถ้าลูกค้าเข้ามาในร้าน แล้วคุณรู้ว่าเขามีการดื่มมาแล้วจากที่อื่น ถ้าร้านอาหารของคุณมีการเสิร์ฟแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่ม ซึ่งเป็นของมึนเมา คุณจะต้องมีความรับผิดชอบกับลูกค้าคนนั้นก่อนที่คุณจะเสิร์ฟเครื่องดื่มมึนเมาให้กับลูกค้าคนนั้น อันนี้เรื่องจริงนะคุณ คุณไปหาข้อมูลได้เลยในอินเทอร์เน็ต ป้านุชเพิ่งจะรู้นะ เพราะว่าตอนที่เราเสิร์ฟอยู่เมืองไทย พี่จะกินเท่าไหร่พี่กินเลย ปิดตื่นนะ เปิดตั้งแต่3 ทุ่มปิด6 โมงเช้าก็เยอะแยะ ตั้งแต่นั้นกฎหมายมันก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่พอมาอยู่เมืองนอก เราจะไปเปรียบเทียบกับเมืองไทยมันไม่ได้แล้วนะคุณ ถ้าเกิดคุณคิดจะมาอยู่ต่างประเทศ อยากมาทำงานร้านอาหาร อยากมาเป็นเด็กเสิร์ฟ ฟังช่องป้านุชเนี่ยค่ะ มีหลายรสชาติ อยากเปิดร้านนวดไทย ก็ฟังช่องป้านุชได้ เจอลูกค้าแบบไหน ฟังช่องป้านุชได้นะคะ ก็จะเป็นความรู้นะคะ เผื่อเป็นผลประโยชน์ของใครบางคน ที่อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก หรือแต่งงานมีสามีมาอยู่ต่างประเทศ แล้วอยากทำมาหากินไม่อยากจะเกาะผู้ชายหรืออะไรก็ว่าไป จริงๆแล้วผู้หญิงเรานะมีงานทำดีที่สุดนะคุณ อย่าไปรอให้ผัวเลี้ยง ยิ่งเขาเห็นเราทำงานอะเขาเรียกไงคุณภาพ คุณค่าชีวิตของเราจะมากขึ้น ผู้ชายเขาจะให้เกียรติเรา อันนี้เรื่องจริงนะคุณ อันนี้เรื่องจริงนะคะ ตอนป้านุชเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยป้านุชก็ยังเดทกับหนุ่มมอเตอร์ไซค์อยู่นะคะ เดี๋ยวเรื่องเดทมาเล่าให้ฟัง วันนี้เราเรื่องเสิร์ฟก่อน ใช่ไหมคะป้านุชสอบตก ก็เลยคิดว่าโอเค ไม่เป็นไร ก็เลยกลับไปที่ร้านอาหารไทย ที่เขาบอกว่าเขาโอเคที่จะรับป้านุช แต่ป้านุชต้องทำงานให้เขาอาทิตย์ละ2วัน ใช่ไหมคะ อาทิตย์ละ2วันก็อาจจะศุกร์เสาร์ ช่วงเย็นแล้วก็โอเค ร้านเขาก็ไม่ไกลจากบ้านเรา เราก็เดินไปเดินกลับ มันก็สนุกนะคะ ไอหูกระต่ายในป้านุชก็ยังใส่อยู่นะคะ ตอนเสิร์ฟก็คือมันเป็น entertain ลูกค้าอย่างหนึ่งนะ เราก็แบบ Hello how are you what would you like to drink what would you eat today อะไรประมาณนี้ก็งานเสิร์ฟเนี่ยนะคะ งานที่ต้องสนทนาหรือ service เขาเรียก service ดีกว่า การเสิร์ฟใช่ไหมคะ เราจะต้องมี personality นะคะ คุณจะแบบ จะกินอะไร วันนี้อย่าเอาอะไร เอาเผ็ดไม่เผ็ด เอาหวานไม่หวาน มันไม่ได้นะคุณ มันไม่ได้เหมือนเรียนภาษาอังกฤษคุณเป็นไหมไม่รู้นะตอนปนุษเรียนภาษาอังกฤษตอนมัธยมนะปนุษจบแค่มัธยม3นะคะจำได้เลยเวลาเรียนภาษาอังกฤษวันแรกอาจารย์เข้ามา เรียนภาษาอังกฤษต้องดัดจริตนะคะ มันต้องมี action มันต้องมีแบบ sleet อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบจะขนาดนั้นจริงๆมันก็ใช่นะคะ แล้วเราก็ถนัดซะด้วยสิใช่ไหมแล้วยิ่งในเรื่องของการใช้คำพูดอะไรเงี้ย Hi how are you มันต้องมีหน้าตา smiling ยิ้มแย้มแจ่มใส ถูกไหมคะ เพราะการเสิร์ฟเนี่ย คือเป็นการทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่า เออ ยินดีที่จะต้อนรับลูกค้านะคะ แล้วลูกค้าเอาเงินมาให้เรา คุณเปิดธุรกิจแล้วคุณไม่มี personal ไม่มี smile service มันไม่ได้นะคุณ เป็นปานุปานุก็เดินหนี ทิปก็คงไม่ต้อง ถูกไหมคะ ก็จนมาถามเจ้าของร้านเขาบอกโอเค ถ้าเธอไม่ผ่านก็เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร อันนี้คือดีอย่างถ้าเกิดเราทำงานกับคนไทย บางคนก็อะลุ่มอล่วยได้แล้วอย่างปานุถือว่าปานุโชคดีว่าปานุพูดภาษาอังกฤษค่อนข้างคล่อง ก็เลยไม่ได้มีประเด็นหรือปัญหาในเรื่องของการ communication กับลูกค้าหน้าบ้าน หรือรับโทรศัพท์อะไรประมาณนี้ ถูกไหมคะก็เลยรู้สึกว่าเขาก็รับปนุษช่วงเย็นวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์อ่ะพอจำได้เลยว่าวันที่เราทำงานเต็มวัน ก็คือเต็มเต็ม max อะไรของเราเนี่ยนะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งมีอยู่วันหนึ่งมั้งที่ร้านคนเยอะมากนะคะแล้วช่วงนั้นหลังโควิด Uber Eats DoorDash ไอพวกสั่งออนไลน์ทั้งหลาย ลูกค้าที่สั่งมาจากโทรศัพท์ร้านอีก เชื่อไหมข้างหลังเนี่ยจะเป็นเครื่อง machine ที่แบบปริ้นออกมา ดึงออกมาแทบไม่ทัน เราก็ดีใจกับเจ้าของร้าน เออเขาขายดี แสดงว่าลูกค้ากลับมาค่อนข้างเยอะแยะปนุษก็คือหนึ่งในนั้นก็คือ มันจะมีช่วงพักเบรก มีช่วงเยอะ มีช่วงยุ่ง ใช่ไหมบางคนช่วงเช้าเนี่ยร้านอาหารส่วนใหญ่ไม่ค่อยเปิดหรอก ถ้าเขาไม่คิดจะเปิดพวก breakfast ถูกไหมคะ แต่ถ้าส่วนใหญ่ก็จะเปิดช่วง lunch ประมาณ 11โมง 10โมงเนี่ย อย่างพ่อครัวแม่ครัวเนี่ย8โมงเขาต้องอยู่ในครัวแล้ว เพื่อจะเตรียมหมูไก่ผักอะไรก็ว่าไป แต่อย่างปนุษเนี่ยปนุษเป็นเด็กเสิร์ฟรับโทรศัพท์นะคะรับโทรศัพท์ รับออเดอร์แคชเชียร์อะไรพวกนี้เราก็ไปช่วงประมาณสัก10โมงไปเคลียร์โต๊ะไปทำความสะอาดโต๊ะไปดูแลห้องนงห้องน้ำทุกอย่างหมด ก็จะมีช่วงที่ยุ่ง แล้วช่วงนั้นโควิดก็ลูกค้าไม่ค่อยมานั่งกินสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขากลัวกันถูกไหมฮะ แต่ลูกค้าออเดอร์นี่เยอะมาก แล้วก็ต้องแพ็คหน้าที่ปนุก็คือ แพ็คอาหารรับออเดอร์แล้วก็ส่งให้พ่อครัวแม่ครัวนะคะแล้วก็ตรวจอาหารต้องแพ็คใส่ถุงก็จะเป็นถุงน้ำตาลใหญ่ๆถูกไหมช่วงนั้น แล้วความที่เรายังใหม่ยังไม่แบบ ยังไม่คล่องกับออเดอร์ช่วงแรกๆนะก็ขำอยู่ว่า มีลูกค้าโทรมาลูกค้าไม่ได้โทรสิจริงๆลูกค้าไม่ได้โทรก็คืออาหารมันค้างอยู่ตรงที่ส่วนที่พ่อครัวเขาเอามาวางไว้แล้วเรารู้ว่าโอเคอันนี้ออเดอร์เราต้องใส่ถุงแล้วก็แพ็คแล้วก็ให้พวกคนที่เขาUber Eats อะไรพวกนี้พวกแท็กซี่พวก Grab พวกนี้มารับไป เจ้าของร้านเขาก็นั่งอยู่ใช่ไหมคะเจ้าของร้านก็คนไทยนี่แหละเขาถามนุช ส้มตำนี่ของใครเราก็บอกเอ้าของลูกค้าสั่งอ้าวแล้วของถุงลูกค้าอยู่ไหนเราบอกอุ๊ยตายแล้วลืมส้มตำส่งใส่ในถุง เราก็บอกเราทำไงดีล่ะก็บอกเอ้า ลูกค้าเธอต้องรับผิดชอบเราบอกฉันจะรับผิดชอบได้ไงฉันยังไม่รู้เลยเขาอยู่ที่ไหนเผอิญส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าสั่งออนไลน์หรือโทรเข้ามาเพื่อจะสั่งอาหารแน่นอนค่ะเราก็ต้องเขียนชื่อแล้วก็ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ถูกไหมคะ ไม่ว่าบางทีลูกค้าเข้ามารับหน้าเคาน์เตอร์เราหรือจะมีคนมารับแล้วไปส่งที่บ้านเขาเราจะมีข้อมูลจากบริษัทนั้นๆว่าเราจะต้องเอาอาหารไปส่งที่ไหน นี่เป็นความที่ รอบคอบอย่างหนึ่งของ system นะคะสมัยใหม่เราก็โอเค ฉะนั้นเราก็ถามเจ้าของร้านว่า เขาก็อยู่ไม่ไกลนะเขาอยู่ซอยนี้เองนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่า จะทำยังไงดีล่ะเรียก Uber มารับดีไหมก็บอกว่าถ้าเธอเรียกมาเธอต้องจ่ายเองบอกเอ้าทำไมนุชจะต้องจ่ายบอกอ้าวถ้าเธอไม่จ่ายงั้นเธอ เอาส้มตำไปส่งเขาที่บ้าน เราก็รู้สึกชักสีหน้านิดนึงว่าเอ้ยทำไมเราต้องรับผิดชอบแต่มันก็เป็นความผิดของป้านุชนะคะเพราะเราไม่รอบคอบทุกอย่างอะไรประมาณนี้ก็คือบทเรียนครั้งแรก เวลาลูกค้าสั่งอาหารคุณต้องเช็คสั่งมา10อย่างเช็ค1 2 3 4 5 10อย่างครบ คลิปมันจะมี receipt ใช่ไหมคะแล้วก็คลิปในถุงแล้วถึงจะให้คนเอาไปส่งผู้อะไร ลูกค้าใช่ไหมคะขอโทษทีนะ <laughs> นึกคำพูดไม่ถูก เราก็รู้สึกว่าโอเคงั้นถือโอกาสออกไปเดินสูดอากาศ ด้วยละกันเพราะว่าก็ไม่ได้ไกลอะไรมากถูกไหมคะป้านุชก็เดินช่วงนั้นใส่เสื้อสีเหลืองก็เดิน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 ก็เหนื่อยนะคุณเพราะว่าซอยบ้านคนที่นี่มันไม่ได้เหมือนบ้านเราแล้วยิ่งเป็นภาษาอังกฤษมันก็ไม่ได้อ่านง่ายๆ แล้วอย่างพอเดินเอ้าเราก็นึกว่าอยู่ต้นซอยไหนอยู่สุดๆท้ายซอย เราก็เดินไปแล้วก็บ่นไปแล้วก็เดินไปแล้วก็บ่นไปแล้วบอก เฮ้ย ทำงานร้านอาหารมันก็ยุ่งเหมือนกันนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยส่งให้ถึงลูกค้าลูกค้าบอกเอ้าฉันลืมไปเลยนะเนี่ยว่าฉันสั่งส้มตำอะไรประมาณนี้บอก yes my apologize I am so sorry that we miss packing your Papaya salad ก็บอกโอ้ so thank you ก็ได้ทิปมา5เหรียญก็อย่างน้อยก็ได้ทิปมา5เหรียญก็ซื้อไอติมกิน แล้วก็เดินกลับมาพอเดินกลับมาร้านก็ยังยุ่งเหมือนเดิมแต่ก็ไม่ยุ่งเหมือนช่วงเที่ยงถูกไหมคะเจ้าของร้านเขาก็บอกว่าเนี่ย เธอต้องดูแลให้มันดีกว่านี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกโอเคโอเคเราเข้าใจเผอิญเจ้าของร้านก็รุ่นเดียวกันไงก็คุยกันเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันก็ถูกคอกันอะไรประมาณนี้ แต่ business ก็คือ business ถูกไหมคะเขาจ่ายเงินเรา ฉะนั้นเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด โอ้ยแต่บางทีนะได้ยินในเสียงกิ้งกิ้งติ๊ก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 เป็นเครื่อง machine เป็นประมาณบอกมาอีกแล้วปนุษทำได้ประมาณสัก 3-4 อาทิตย์มันก็เริ่มคล่องขึ้นนะคะแล้วร้านนี้ไม่รู้เขาขายแล้วนะขายไอชานมอ่ะ บางทีเราก็รู้สึกว่ามันเยอะเกินแล้วเราทำคนเดียวไม่ได้ ที่ไม่ชอบก็คือที่เขามาพูดว่า ถ้าเธอทำแค่นี้เธอทำไม่ได้ เธอกลับไปเปิดร้านนวดเถอะ แน่ มาว่าเราอีก เราบอกเฮ้ย อย่ามาดูถูกกันแบบนี้ และอย่างฉันอยู่ข้างหน้าคนเดียว ทั้งรับโทรศัพท์ ทั้งเช็คออเดอร์ ทั้งแคชเชียร์ ทั้งรับแขก ทั้งทำน้ำ 5-6 อย่างอะแก้วหมดเสิร์ฟน้ำใคร เราคนเดียว แต่คุณนายนั่งเล่นเกมอยู่หลังบ้าน เอางี้สิ ปนุมานั่งคิดนะว่าเฮ้ย คนไทยที่นี่นะคะ บางคนนะ เอาบางคนนะ อันนี้คือคนที่ปนุเจอรู้สึกว่า ทำไมดูถูกกันเอาเปรียบกันที่เรามาทำงานกับเขานี่คือเรามาหาประสบการณ์ ไม่ใช่ปนุษเดือดร้อนเรื่องเงินนะปนุษอยากมาหาประสบการณ์อะถ้าได้เงินเพิ่มขึ้น มันก็เป็นผลดีถูกไหม เราก็เริ่มตังหงิดใจแล้วว่าเราไม่ชอบแล้วกับการที่เขาไม่ให้เกียรติเรา ใช่ ฉันเป็นพนักงานคุณ แต่คุณอย่ามาใช้คำพูดว่า ถ้าเธอทำแค่นี้ไม่ได้ เธอกลับไปเปิดร้านนวดของเธอดีกว่า ถ้าเป็นคุณคุณคิดยังไง เหมือนโดนตบหน้านะคุณ รู้สึกดูถูกกันมากเลย เราก็เงียบ ตั้งแต่นั้นปนุษก็เลยตัดความรู้สึกว่าเราต้องแยกออกแล้ว ว่า อย่างว่าน่ะ เราไม่รู้จัก พ่อแม่โคตรเหง้าซอดโทษนะ คือเขาเป็นใคร คือเขาถือว่าเขาเป็นเจ้าของร้าน อันนี้คือเรื่องของเขา แต่การใช้คำพูด กับคนเนี่ย คือเขาใช้คำพูดไม่ถูกนะคะ เหมือนกับว่าเอ๊ะ เขาต้องการเราหรือเขาไม่ต้องการเรา อันนี้เรื่องแรกนะ เรื่องที่สอง ที่ปนุษต้องออก ก่อนออกก็คือตังหงิดใจก่อน เราคือปนุษเป็นคนที่แบบอยากลองซิว่า คนแบบเนี้ย จะแย่ได้ขนาดไหน เหมือนกับเราเป็นโรคจิตหนึ่งอย่างหนึ่ง <laughs> ไม่รู้นะ พอทุกคนได้ทิปใช่ไหมคะ ร้านอาหารเนี่ยจะเป็นทิปรวม แล้วเราก็เป็นคนปากหนัก เราก็ไม่ได้ถามว่าทิปเนี่ยได้เท่าไหร่ เราแบ่งใครบ้าง แต่เขาบอกว่าทิปเนี่ยเดี๋ยวจะจ่ายเป็นเช็คเอา ป้านุชก็ล้อบางทีเรา มันเป็นเงินของเราส่วนที่เราจะสมควรที่จะต้องได้ แต่ไม่ค่ะป้านุชจะต้องทวงทุกครั้งทุกๆ2อาทิตย์ว่าเฮ้ย ทิปออกหรือยัง เช็คออกหรือยัง บางทีเขาเก็บค้างทิปป้านุชไว้นะคะ ใบถึง2ใบก็คือเขาเก็บอันแรก จนถึงใบที่2เราทวงเขาแล้วเขาถึงจะให้อีกใบหนึ่ง มันไม่ถูกต้องอ่ะ คือเราทำงานตรงเวลา แต่เขาไม่จ่ายเงินเราตรงเวลา นี่คือปัญหา ของคนที่ทำงานร้านอาหารไทยแล้วที่เป็นอะไรที่ก็อตซิปกันที่นี่นะคะ ทุกคนทำงานตรงเวลา แต่คุณไม่จ่ายตรงเวลา อันนี้แย่มาก ป้านุชเปิดร้านสปามาก่อนนะคะ ถ้าทุกคนติดตามช่องป้านุชก็ขอบคุณมากเลย ป้านุชปิดร้านก็จริง แต่พนักงานป้านุชได้เงินทุกคนตรงเวลา ป้านุชนี่ขายทองขายแหวนขายทุกอย่างเพื่อจะให้พนักงานมีเงิน เพราะว่าทุกคนมีภาระถูกไหม แต่ร้านอาหารร้านที่ป้านุชไปทำงานเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่เรียนรู้และเปิดโลกว่า มีคนเคยเตือนว่าคบคนไทยให้ระวังตัวให้ดีๆ เพราะจะโดนเอาเปรียบส่วน เอาเปรียบซึ่งกันและกัน ไม่เข้าใจอ่ะป้านุชไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยจะต้องเอาเปรียบกันแบบนี้ ถึงแม้ว่าตอนที่ป้านุชยังนวดไทย ให้บริการนวดไทยกับคนไทยตอนที่อยู่บ้านแฟนเก่า ก็คนไทยด้วยกันนี่แหละคุณ ขอเมาส์หน่อยนะ นวดแถมหน่อย แถมให้พี่หน่อย เอาอีกสักหน่อย คือเขาไม่เคารพ เวลาของเราว่าเฮ้ย คุณจองชั่วโมงหนึ่ง คุณก็ต้องเสร็จชั่วโมงหนึ่ง คุณจะเสร็จชั่วโมงครึ่งเนี่ย มันไม่ได้ ถึงว่าฉันจะไม่มีลูกค้า แต่ฉันก็ต้องกินข้าว ฉันต้องทำความสะอาด ฉันนู่นนี่นั่น ก็ปะก็ได้ แต่ที่ไหนได้คนไทยจะเป็นอย่างนี้นะ คุณไม่รู้ คุณอยู่เมืองนอก มีเพื่อนคนไหนอยู่เมืองนอกแล้วเจอปัญหาเดียวกันแบบนี้ไหม ที่โดนคนไทยด้วยกันเอาเปรียบ ป้านุชเป็นคนพูดตรงนะคะ ป้านุชก็ถามไปตรงๆว่าพี่ ขอนวดฟรีเลยดีกว่าไหม นะคะ จะได้ไม่ต้องมา อึดอัดกัน ถ้าบอกขอแถมนิดขอแถมหน่อย ขอฟรีเลยได้ไหม ถ้าบอกว่านวดพี่ฟรีได้ไหม แล้วไม่ใช่ว่าเขาจนหรือ ไม่มีเงินนะคะ นางมีเงินนะคะ มีผัวทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เนี่ยคนไทยจะเป็นอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากจะพูดนินทาคนไทยด้วยกัน แต่นี่มันเกิดขึ้นกับตัวเอง เข้าใจไหมคะ จนป้านุชทำงานร้านอาหาร เราก็รู้สึกว่า มันก็สนุก แต่มันก็เหนื่อย หน้าที่ป้านุชก็คือ เก็บจาน รับออเดอร์ รับโทรศัพท์ แพ็คอาหาร ขัดส้วมทำความสะอาดพื้นนู่นนี่นั่น ก็คือทำทุกอย่างเป็นเขาเรียก labor work งานออกแรง เกี่ยงไหม เราก็ไม่เกี่ยง เพราะใจป้านุชคิดแล้วว่าก็คงทำไม่นาน คงทำไม่นาน แต่เราก็มาหาช่วงจังหวะก่อนว่า เราจะไปทำที่ไหนดีเพื่อจะเพิ่มรายได้ เพราะตอนนั้นป้านุชกังวลว่า ถ้าเรามีเงินเก็บ เพราะว่าช่วงโควิดเงินมันค่อยๆหายไป ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ถูกไหมฮะทุกคนที่มีเงินเก็บช่วงโควิดเนี่ยเราไม่มีรายได้ ลูกค้าไม่มีก็ต้องใช้เงินเก็บซื้อหารซื้อค่าเช่า จ่ายค่าเช่าบ้านค่าอพาร์ตเมนต์ป้านุชต้องจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์ถูกไหมคะการวางแผนเรื่องชีวิตเรื่องเงินนี้สำคัญมากนะคุณว่าจะมาคุยเรื่องการวางแผนเรื่อง financial ก็ยังไม่ได้มาคุยเลยป้านุชอะเรื่องคุยเยอะแยะเลยนะคะก็หวังว่าทุกคน ใจร่มๆนะคะอดทนกันหน่อยป้านุชก็มีหลายเรื่องที่จะมาเล่าแล้วก็เมาส์ประสบการณ์ที่ชีวิตอยู่ต่างประเทศให้ฟัง มันดีไหมนะคะอยู่เมืองนอกมันก็มีดีหลายๆอย่างซึ่ง คิดถึงบ้านเมืองไทยเราก็เป็นนะคะในการใช้ ชีวิตที่นู่นนะคะมันก็ มีทั้งแง่ดีและแง่ไม่ดีก็เหมือนทุกที่นะคะทุกที่มีที่มืดมีด้านมืดนะคะแล้วก็มีด้านสว่างฉะนั้นนะประสบการณ์ของป้านุชในการทำงานร้านอาหารไทยร้านนี้นะอันนี้ร้านนี้เป็นร้านแรก ที่ทำนานที่สุดป้านุชน่าจะทำจนถึงเดือนกันยายนนะกันยายนก็เกือบปีนะเขาเกือบปีอยู่ น่าจะทำประมาณสัก6เดือนได้ก็เริ่มตั้งแต่ต้นปี 2021 หรือ 22 ที่แน่ๆออกปี 2023 ไม่นานก่อนที่ย้ายมาอยู่บ้านพี่ทอมนะคะ เพราะว่าต้องออกเพราะว่าจะต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ถูกไหมล่ะณประมาณต้นเดือน 21 และ 22 ป้านุชไปทำงานเป็นแม่บ้าน ใช่ ใช่ละ เพราะว่าโควิด แล้วก็มา 20ปี 2020 แล้วก็ 21ต้นปีป้านุชทำงานร้านอาหารใช่ แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ป้านุชจะต้องยก ถาดแก้ว มันเหมือนเป็นจังหวะชีวิตที่จะต้องเปลี่ยนนะคุณไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่รู้ว่าเพื่อนๆหลายคนเป็นแบบนี้ไหมถ้ามีนะคะมาแบ่งปันความบังเอิญของชีวิตให้ฟังหน่อยสิบางทีความที่เราเครียดหรือครุ่นคิดอะไรบางอย่างเนี่ยเขาเรียกว่า whatever you speak to the universe you must be careful what you speak to the universe ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่ พลังงานรอบตัวเราเนี่ยบนข้างบนเนี่ยเขาฟังเราอยู่นะคะ ปนุศาสนาพุทธนะแต่บางทีเราก็ว่ะฉันจะเปลี่ยนอาชีพอะไรยังไงแล้ววันนั้นมีอยู่วันหนึ่ง ป้านุชได้บ่นว่าอยากจะเปลี่ยนอาชีพหรือจะเปลี่ยนสถานที่คือไม่อยากทำงานร้านอาหารแล้วไงเรื่องของเรื่อง ก็มีอาจารย์ลูกค้าประจำนี่แหละลูกค้าประจำนวดกันมาตั้งแต่ปี 2000 เท่าไหร่ 2015 เขาก็ตามป้านุชมาจนถึงนวดที่อพาร์ตเมนต์เป็น professor เขาก็มาบ่นให้ฟังว่าแม่บ้าน ลาออก เขาก็แม่บ้านลาออก เขาก็มาบ่นให้เราฟัง ไอ้ความที่เราก็เป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็เราก็เลยใช้คำถามว่า แล้วคุณจะหาแม่บ้านที่ไหนล่ะ ปกติแล้ว แค่นั้นเลยค่ะ ป้านุชเลย เขาเรียกอะไร บางครั้งนะคุณเวลาที่คุณเครียด คุณใช้สติ มองขึ้นไปข้างบน บางครั้งน่ะหลอดไฟมันอยู่บนหัวคุณเนี่ย ไม่รู้คุณเข้าใจความหมายเปล่า บางครั้งเนี่ย คุณต้องใช้สติและคิดให้ดีๆ ไตร่ตรอง ว่าโอกาสของคุณน่ะ มันอยู่รอบตัวคุณ มันอยู่ที่ว่าคุณน่ะจะเปิดโอกาสนั้นน่ะ ให้คุณได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง อยากรู้แล้วสิ ว่าป้านุชถาม professor และ professor เขา offer หรือเขายินดีกับการที่ป้านุชเสนอตัวไปทำความสะอาดบ้านเขายังไงบ้าง งั้นจะต้องมาฟังติดตามกันคลิปหน้านะคะ ว่าป้านุชอยากเมาเนี่ย อยากเป็นเด็กเสิร์ฟ มาเป็นสาวใช้ในบ้าน ขัดชักโครกชาวบ้าน จัดผ้าปูที่นอนชาวบ้าน พับกางเกงในผัวชาวบ้าน ได้ยังไง คลิปหน้า โอเคไหม เหมือนเดิมค่ะ งานแม่บ้านก็ไม่ใช่ว่าเป็นงานที่น่ารังเกียจนะคะ จริงๆแล้วเป็นงานที่สบายใจมากเลย แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง มาเมาให้ฟังว่าประสบการณ์ก่อนออกจากร้านอาหาร แล้วเจ้าของร้านอาหารเขาถามป้านุชว่าทำไมถึงอยากออก อ่ะ แล้วออกแล้วคุณจะไปทำอะไรต่อ อันเน่ยังมาสนใจว่าฉันจะไปทำอะไรต่อ แล้วเดี๋ยวป้านุชมาเมาให้ฟัง โอเคนะคะ คลิปหน้าค่ะ บาย